สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ช่องนิยายวายฟังฟินฟินกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ฟีโรโมนฮอร์โมนเหวี่ยงรัก เสนอตอนที่ 29 ครับ ตอนนี้มีชื่อว่า ฮอร์โมนสุดเหวี่ยง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ มาดามสุดเกลียน กำลังนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานของท่านชาย แล้วตบขาตัวเอง พร้อมกับหัวเราะอย่างชอบใจ ชี้หน้าด่าเพื่อนเยาะเย้ยและถากถางสารพัดยังมีความสุข พอได้ละ เข้าเรื่องเลยละกัน เรียกมาเนี่ย มีเรื่องอะไร ฟอกกระโดดลงไปยืน หันหน้าเผชิญกับคนที่ถูกเขาเรียกว่าซาตานในใจบ่อยๆ สองมือเท้าลงบนโต๊ะทำงานที่ทำด้วยไม้สักเนื้อดี ด้วยสีหน้าจริงจังสุดๆ รอยยิ้มเมื่อกี้หายไปจากใบหน้าโดยทันที ชาญ ท่านชายกระตุกยิ้มมุมปากเล็กน้อย ก่อนกระดิกนิ้วเรียกให้ชาญเป็นคนเข้ามาอธิบายรายละเอียดของการเรียกไฟฟอกมาพบในวันนี้ ขออนุญาตอธิบายนะครับ จากการที่ไฟฟอก ได้รับงานจากทีโกที่คอยป้อนให้มาตลอด จนทำให้สามารถพิสูจน์ได้ว่าพวกคุณมีผลงานที่ดี และประสบความสำเร็จ ในทุกงานที่ถูกป้อนให้ ท่านชายจึงตัดสินใจที่จะผลักดันให้ไฟฟอก ได้รับงานชิ้นสำคัญของโกคิงดอม ที่จะถูกส่งออกและนำเข้าไปยังต่างประเทศ จากลูกค้าทั่วโลกที่ทีโกทำการค้าระหว่างประเทศด้วย จึงขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับงานสำคัญนี้ที่ทางทีโกจะมอบให้กับไฟฟอกครับ โอ้ ต่าง ประเทศ เมืองนอก ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ความพลึมพลำสลับกันไปมา ระหว่างพวกเขาทั้งสาม หลังจากที่ยืนอึ้งอยู่พักหนึ่งแล้ว ก่อนที่ชาญจะพูดจบ ถึงแม้ว่าไฟฟอกจะมีผลงานที่ดีมาตลอด แต่ก็เนื่องด้วยเป็นบริษัทขนส่งสินค้าและเครือข่ายไฟเบอร์กลาสที่มีขนาดเล็ก กำลังคนที่น้อย และอะไรอีกหลายๆอย่างที่มีขีดจำกัดในการทำธุรกิจ จึงทำให้สามารถรับงานได้แค่ในประเทศเท่านั้น ครั้งนี้จึงเป็นก้าวสำคัญของไฟฟอกเลยก็ว่าได้ มึงต้องการอะไร หืม กูถามว่ามึงทำอย่างนี้มึงต้องการอะไร อ๋อ ขอตัวเดี่ยวนะครับท่านชาย <laughs> ไอ้ฟอกมึงมานี่เลย ในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้น และปลาบปลื้มใจกับการได้รับมอบหมายงานระดับโลก ในหัวตอนนี้มีแต่คำว่าต่างประเทศและบลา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  ฟอกกลับชี้นิ้วไปที่หน้าของคาเดียน แล้วเปล่งเสียงดังจนสุดลำคอ จนนิกต้องลากอีกฝ่ายออกไปเคลียร์ที่มุมห้อง ตรงใกล้กับประตูทางออก <laughs> ไอ้แสบนี่ขวางโลกจริงๆ ท่านชายสบถบ่นในใจ แต่ก็ยังคงอมยิ้มมุมปากอ่อนๆอย่างพอใจ ในขณะที่ชาญนี่เตรียมตั้งการ์ดป้องกันท่านชายเต็มที่ มาดามก็มาดามเถอะ อย่าหวังว่าจะได้แตะต้องท่านชายของเขาเลย ท่านชายครับ พวกเราสามคนไม่รวมกู <coughs> รวมทั้งไอ้ฟอกด้วยครับ มึงเชื่อกู พวกเราสามคนยินดีเหลือเกินที่จะได้รับความไว้วางใจจากท่านชาย และจะขอรับงานจากทีโกด้วยความเต็มใจครับ ตามนั้น กลับไปได้ ฮะ ให้มาหาแค่นี้เนี่ยนะ มึงนี่มัน ฟอกไอ้แสบหัวร้อนคนเดิม ที่ตอนนี้เริ่มเลือดขึ้นหน้า เลือดมันสูบฉีดขึ้นหน้าหลังจากที่อดทนอดกลั้นมานาน เขากระโจนเข้าใส่คนที่จงใจก่อกวนด้วยคำพูด แบบสงครามประสาทในความคิดของฟ็อกจนเริ่มทนไม่ไหว นิกกระโดดขวางเพื่อนสนิทที่กำลังอารมณ์เดือดเอาไว้แทบไม่ทัน แต่ถึงเขาจะคว้าตัวไว้ได้ทัน ฟอกก็ไม่มีทาง เข้าถึงตัวของคาเดียนได้แน่ เพราะยังมีด่านของชาญอีกคนที่เขาคงจะผ่านไปไม่ได้ง่ายๆ เห็นอย่างนี้ ชาญก็ยิ่งเริ่มไม่เข้าใจว่าคาเดียนจะใจดีกับคนคนนี้ไปทำไมมากมายนักหนา ชาญ เอาข้อมูลของสายงานของเราให้พวกเขากลับไปศึกษา แล้วส่งแขก ครับท่าน ถึงแม้ว่าจะหงุดหงิดมากจนอยากจะกระโดดกัดหัวไอ้ท่านชายคาเดียนนั้นมากแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ต้องจำยอมลงมาจากตึกชั้น 29 ของทีโกอย่างรวดเร็ว ฟอกถูกนิกกับสมศักดิ์กระชากตัวลงมา พร้อมกับไม้ที่วิ่งหอบเอกสารสำคัญที่ชาญให้ตามหลังมา กลับมาถึงไฟฟอกแล้วก็กว่าที่เขาจะสงบสติอารมณ์ลงได้ ก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานพอดู ดีที่มีไมค์อยู่ด้วยเลยทำให้ฟอกใจเย็นลงมาก แต่ก็จบด้วยการที่จะต้องพาฟอกไปปลอบใจที่บาร์แห่งหนึ่งที่ชื่อบัตเตอร์ไฟ ส่วนเรื่องที่เขาจะยอมรับงานระดับโลกนั้นจากทีโกหรือไม่ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง เสียงเพลงที่เร้าใจเปิดบรรเลงกระชากใจให้โลดแล่นออกมาจากอก น้ำแอลกอฮอล์ที่ไหลล่องลงไปในลำคอผ่านกระเพาะแสบลงไปถึงลำไส้ ท้องที่ว่างเปล่าไม่มีอาหารตกถึงท้องเลยมาพักหนึ่งแล้ว จนกลายเป็นพื้นที่โล่งโจ้ง เหมาะเหลือเกิน ที่จะทำให้น้ำเมาได้ออกฤทธิ์ของมันได้เต็มที่ ฟอกยังคงหน้าตึงทุกครั้งที่นึกถึงใบหน้าที่แต้มไปด้วยรอยยิ้มมุมปากนิดๆของท่านชายคาเดียน ส่วนนิกก็ยังคงสะดุ้งทุกครั้งที่เพื่อนตัวสูงของเขากระแทกแก้วเหล้าลงบนโต๊ะดังปัง ปัง และก็ปัง โถ ไอ้นิกเอ้ย เวรกรรมอะไรของมึง เสียงเพลงที่ดังมาจากหน้าเวทีจากนักร้องหนุ่มหล่อที่มีทั้งลูกค้าหนุ่มๆสาวๆส่งสายตาขึ้นไปทักทายไม่ว่างเว้น ทั้งเสียงกรี๊ดสนั่นเมื่อร้องเพลงจบนั่นอีกล่ะ กระดาษแผ่นเล็กที่เจ้าตัวบอกว่าให้คนข้างล่างขอเพลงได้ ถูกส่งขึ้นไปพร้อมกับเบอร์โทรตามจำนวนเพลงที่ขอ เท่าที่เห็นก็มีอยู่หลายใบเชียวในกระเป๋าเสื้อ เมื่อเสียงเพลงจบลงพร้อมกับสายตาที่หยุดอยู่ตรงหน้าหล่อคมของแขกผิวสีน้ำผึ้งที่กำลังเมามายด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์อยู่ที่โต๊ะ ตัวหน้าเวที สายตาที่ถูกประสานจนเป็นเหมือนเส้นสายใยบางๆที่ถูกเชื่อมโยงหากัน เหมือนไฟฟ้าที่มัน spark ในชั่วพริบตาเดียว ไม่ทันไรฟอกก็สวมบทบาทของคนที่บังเอิญเดินหลงทางไปทางด้านหลังเวทีได้อย่างจงใจแต่ก็ไม่น่าเกลียด สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือการที่นิกนั้นแสนจะหงุดหงิดที่ถูกออกคำสั่งไล่ให้กลับบ้านไปก่อนอีกตามเคย โดยให้สมศักดิ์ไปส่งและหลังจากนั้นก็ให้กลับมารับตัวเขาหลังจากที่ปั๊มปั๊มปั๊มกับนักร้องคนนั้นเสร็จ เฮ้ย ความจริงนิกเองก็น่าจะชินกับเรื่องแบบนี้ ของฟอกแล้ว เพราะฟอกก็เป็นคนแบบนี้มาตลอด ก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่เจอไมค์ พอคิดจะหยุด ก็เป็นอย่างที่เห็น ไมค์ก็ดันกลายไปเป็นของคนอื่นซะได้ ก็เลยต้องกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมหลั่นล้าไปวันๆแต่ที่ขัดใจคือ มึงมีผัวแล้วนะเว้ย มึงเข้าใจไหม แถมผัวมึงคือท่านชายคาเดียนเจ้าพ่อมาเฟียฮ่องกงมาเก๊าเกาหลีหรืออะไรพวกนั้นตาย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 แน่ๆโอ้ยกูไม่รู้ด้วยแล้ว คาเดียนลีถูกเรียกว่าท่านชายมาตั้งแต่วันที่เขาเกิด นั่นเพราะเพื่อสร้างความคุ้นชินว่าคนอย่างเขามีอำนาจเหนือผู้อื่นมากขนาดไหน ในโลกใบนี้สิ่งที่เขามุ่งมั่นว่าอยากได้ เขาจะได้มันมาไว้ในครอบครองเสมอ ธุรกิจหมื่นล้านที่อยู่ในกำมือของเขามันกำลังโลดแล่นอยู่เป็นอันดับหนึ่งของโลกภายในเวลาสั้นๆจนคนเป็นพ่อแท้ๆเองก็ยังกลัวว่าจะถูกลูกชายแซงหน้า แต่คนอย่างเขาฉลาดพอที่จะไม่ทำแบบนั้น ถึงแม้ว่าจะทำได้ก็ตาม เพราะถือคติว่าถ้าอยากอยู่อย่างสงบสุขอย่ายุ่งกับคนคนนั้นจะดีกว่า น้ำแข็งชนิดพิเศษถูกหย่อนลงในแก้วขนาดพอดีกับก้อนน้ำแข็งนั้น ก่อนที่ชาญจะทำท่าว่าจะลินเหล้าลงไป แต่ก็ถูกปัดมือออกเบาๆ เพราะเจ้าตัวต้องการรินมันด้วยตัวเอง ไปพักผ่อนเถอะ ครับท่านชาย ถึงแม้ว่าจะไม่อยากไป แต่ก็ต้องจำใจโค้งคำนับแล้วจากไปอย่างนอบน้อม ในตอนที่ทำงานว่าเครียดแล้ว ใบหน้าหลังจากที่ได้รับรายงานจากสมศักดิ์ว่า มาดามฟอกเปิดโรงแรมไปนอนกับนักร้อง ยิ่งเครียดมากกว่าเป็นร้อยเท่า มาดามฟอกไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตละงานนี้ ระวังนะครับมาดาม ไม่เป็นไร กลับไปนอนเถอะสมศักดิ์ ฉันไหว เวลาในขณะนี้คือตี 4ในขณะที่ฟอกเพิ่งกลับมา เห็นได้ว่าคาเดียนลียังคงนั่งจิบเหล้าเบาๆในความมืดอย่างใจเย็น พอฟอกเดินโซซัสโซเซเข้ามา หมายจะตรงดิ่งขึ้นไปยังห้องนอน แต่แล้วไฟก็เปิดพรึบขึ้นมาทันที เชี่ย ฟอกสะดุ้งโหยงจนตัวลอย ก็แน่ละ เป็นใครก็ต้องตกใจ ขนาดสมศักดิ์ที่เพิ่งถูกสั่งให้ออกไป ยังเดินไปไม่ทันพ้นประตูดี ก็หันควับกลับมาอย่างรวดเร็วเลยเหมือนกัน นั่นสิ ไปพักผ่อนเถอะสมศักดิ์ เดี๋ยว สมศักดิ์ อย่าเพิ่งไป ไฟที่ถูกเปิดพรึบขึ้นทำให้สะดุ้งตื่นมากเท่าไหร่ น้ำเสียงที่ฟังดูเยือกเย็นสุดยิ่งชวนให้ขนลุกมากมายเท่านั้น ฟอกกลืนน้ำลายดังเฮือก ก่อนจะค่อยๆหันมองหน้าคนที่นั่งจมอยู่ในความมืด ในมือถือแก้วเหล้าเพียวๆ ในแก้วมีน้ำแข็งเพียงก้อนเดียว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเหล้าแรงขนาดไหน สายตาของฟอกจดจ้องไปที่บันไดทางขึ้นห้อง ถ้าวิ่งขึ้นบันไดไปได้แล้วปิดประตูห้องนอนได้ก็จบ แต่ทันทีที่เขาก้าวขาออกไปได้เพียงก้าวเดียว คาเดียนก็กระแทกแก้วเหล้าลงบนโต๊ะดังสนั่นไปทั่วทั้งห้องโถงชั้นล่าง สมศักดิ์ได้ยินเสียงกระแทกแก้วเหล้าลงบนโต๊ะดังออกไปถึงข้างนอกก็ทั้งสะดุ้งเฮือกทั้งกึ่งวิ่งกึ่งเดินกลับห้องพักของตัวเองได้ ก็ได้แต่ล่ำไห้ในใจว่า อาเมน มาดามของสมศักดิ์ จบตอนที่ 29 ลงไปแล้วนะครับ ตอนต่อไปน่าลุ้นจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นกับมาดามฟอกของเรา นี่มาดามเนี่ย ยังสุดแสบเหมือนเดิมนะครับ เจ้ามาดามฟอก แอบนอกกายท่านชายคาเดียนอีกแล้ว แบบนี้ มันน่าจับตีก้นซะให้เข็ด จริงไหมล่ะครับคุณผู้ฟัง โปรดติดตามรับฟังฟีโรโมนฮอร์โมนเหวี่ยงรักได้ในวันถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปหน้าให้ได้ฟังก่อนใครมาลุ้นกันว่าท่านชายจะลงโทษมาดามฟอกของเรายังไง แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ